สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาริกา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริตาช่างแก้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Rinrada Jidsamak ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงกมล เพชรรามคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยาณันท์จำหาค่ะ
เราไปชมกันเลยค่ะ ทางประตูทางเข้านะคะ จะใช้รหัสนักศึกษาหรือบัตรนักศึกษา แต่เราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ ใช้บัตรประชาชนแทนได้นะคะ เมื่อเราสแกนบัตรเสร็จแล้ว เราจะขึ้นไปชั้นที่หกกันค่ะ ชั้นโสตทัศนวัสดุค่ะ ค่ะ ก็จะมีทางเดินสองช่องทาง ก็จะเป็นทางบันได ท่านใดที่สะดวกขึ้นลิฟต์ก็สามารถขึ้นลิฟต์ได้ค่ะ พอขึ้นมาแล้วนะคะ จะมีพี่วิทยากรมาให้คำแนะนำค่ะ ชั้นนี้นะคะจะมีห้องต่างๆมากมายค่ะ เช่นห้องสตูดิโอค่ะ ลงมาชั้นห้านะคะ ก็จะมีมีที่นั่งและหนังสือมากมายให้อ่านค่ะ มีมุมสำหรับนิทานสำหรับเด็กด้วยนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของแต่ละชั้นนะคะ ในห้องสมุดของเรานะคะ ก็มีบริการ iPad ให้ยืมใช้ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ มีจุดบริการใช้คอมพิวเตอร์ฟรีด้วยค่ะ ค่ะก็จะมีพี่วิทยากรนะคะ ให้คำแนะนำสำหรับบริการยืมคืนค่ะ และมีบริการเกมหลากหลายให้เลือกเล่นได้เลยค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้รับหนังสือที่เราจองผ่านระบบแล้วค่ะ ตู้นี้นะคะก็จะเป็นตู้รับคืนหนังสืออัตโนมัติ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามารถ คืนหนังสือได้เองเลยนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นพุทธสถานที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พระพุทธมงคลอุบลประชานาถสังฆราชอุทิศ